ไอ้นี่มันเกงใครวะเนี่ย ของเราก็ไม่ใช่ ของตองปะวะ ของตองก็ไม่น่าใช่ปะวะ แล้วมันคือกางเกงใครอะ ตอง ทุกคนที่อยู่หน้าจอครับ คิดว่าภรรยาของผมเนี่ย กำลังสวมเขาให้ผมไหมครับ ฮัลโหลตอง
ฮัลโหลค่ะที่รัก คือฉันมีเรื่องจะบอกคุณหน่อยอะคือว่าวันเนี้ยฉันน่าจะไม่ได้กลับนะคะ ฉันน่าจะนอนข้างนอกเหมือนเดิมอะคุณไม่ต้องรอนะ
อืม ผมรู้แล้วแหละ
ทำไม วันนี้คุณดูเย็นชาจังเลยคะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นฉันถามคุณหน่อยนะ ทำไมเวลาฉันไม่กลับบ้านอะคุณไม่เคยถามเลยเหรอว่าฉันไปไหนทำอะไร
ก็ ผมมาถามคุณทำไมอ่ะ ก็ทุกครั้งที่ผมถามคุณเนี่ยคุณก็จะบอกว่า คุณไปดูหนังไปเที่ยว ไปกินไปดื่มกับเพื่อนสาวของคุณน่ะ ผมถามก็ได้คำตอบแบบนี้ตลอดอะแล้วผมจะถามไม่เสียเวลาอีกทำไมอ่ะ
ที่รักนี่คุณเป็นสามีที่ดีเด่นมากเลยนะคะเนี่ยนี่คุณเข้าอกเข้าใจฉันได้ขนาดนี้เลยเหรอ หืมคืออย่างนี้ค่ะคือว่าวันเนี้ยเพื่อนสนิทฉันน่ะเขาเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็นัดรวมกลุ่มกันน่ะคือตอนแรกอ่ะฉันก็ว่าจะไม่ไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ขาดแค่ฉันคนเดียวอ่ะฉันก็เลยกะจะไปสักหน่อยแต่ว่าวันเนี้ย ก็อาจจะกลับดึกหน่อยนะคะ ฉันว่าคุณก็พาลูกอะกินข้าวไปได้เลยคุณไม่ต้องรอฉันหรอกนะคะอ๋อแล้วประตูบ้านอ่ะคุณไม่ต้องเปิดเอาไว้นะ
อืม ผมเข้าใจแล้ว
นี่ฉันกลับบ้านดึกดื่นขนาดเนี้ยคุณไม่ได้เป็นห่วงฉันเลยเหรอเนี่ย แล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าฉันจะไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าไปนอกใจคุณ
กลัวเหรอ ผมจะกลัวทำไมอ่ะ ถึงผมกลัวไปเนี่ยถ้าคุณจะทำอ่ะคุณก็ทำอยู่ดีนะ แล้วผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคนจะทำหรือไม่ทำเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวเขานะ ต่อให้ผมกลัวแค่ไหนเนี่ย ผมก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก
นี่ ฉันรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ คุณดูไม่เหมือนคนเดิมเลยอะ เหมือนกับเป็นคนอื่นไปแล้วด้วยซ้ำอะ เอาจริงๆเมื่อก่อนฉันจะกลับบ้านกี่โมงกี่ยามตีหนึ่งตีสองคุณก็โทรตามตลอด แต่นี่คุณไม่สนใจฉันเลยอะ ฉันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ
ถ้างั้นเนี่ย เราคุยกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมจะบอกอะไรคุณให้แล้วกัน ที่คุณคิดว่าผมเปลี่ยนไปอ่ะ เพราะผมคิดว่า เมื่อก่อนนะ ผมเคยควบคุมคุณมากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณรำคาญ และมันทำให้ชีวิตคู่เราเนี่ยไม่มีความสุขเลย ผมก็เลยคิดว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะไม่ควบคุมคุณแล้ว ผมจะปล่อยให้คุณมีอิสระ ถ้างั้นวันนี้เนี่ย คุณก็ไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนของคุณเนี่ยได้เต็มที่เลยนะ คุณไม่ต้องห่วงว่าถ้าคุณกลับมาบ้านอ่ะจะเจอผมหน้าบึ้งอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปมากแล้ว และถ้าวันนี้เนี่ยคุณดื่มมาก ดื่มเยอะ คุณก็นอนค้างกับเพื่อนคุณนะ ผมจะไม่ว่าอะไรคุณอีกแล้ว ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงแล้วนะ ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลยนะตอง
ที่รัก นี่คุณใจกว้างได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย นี่คุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ นี่สงสัยฉันต้องทำบุญไว้เยอะมากแน่เลยอะฉันถึงได้แต่งงานกับผู้ชายแบบคุณ คุณเป็นแบบเนี้ยฉันมีความสุขมากเลยค่ะ
พอเลย คุณไม่ต้องพูดอะไรเว่อร์ๆแล้ว ไปหาเพื่อนคุณเถอะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สามีผู้เข้าอกเข้าใจภรรยา รักที่สุดเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
อย่างแค่นี้แหละ อืม
มา เรามาต่อยกสองกันดีกว่า
ฮัลโหลตอง
ที่รัก คือตอนนี้ฉันยังทำงานไม่เสร็จเลยอะค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะรีบไปเลยนะคะ ว่าแต่คุณจำได้หรือเปล่านะว่าวันนี้วันอะไร
วันนี้มันเป็นวันอะไรหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าเป็นวันพิเศษอะไรล่ะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมยุ่งๆอ่ะจำอะไรไม่ค่อยได้เลย
เอ้า วันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเราไงคะ ฉันน่ะเตรียมดอกไม้ไว้แล้วนะ และฉันก็จองร้านอาหารร้านโปรดของเราสองคนเอาไว้แล้วด้วย เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันเลิกงานแล้วเนี่ยคุณมารับฉันไปดีไหมคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะตอง พอดีว่าวันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนแล้วอ่ะ พอดีเพื่อนผมจะไปต่างประเทศอ่ะ แล้วเราก็นัดกันไว้นานมากแล้วอ่ะ ไว้ผมไถ่โทษให้ทีหลังนะ
เอาเหรอคะ งั้นก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรละค่ะ คุณไปเถอะ แค่นี้นะคะ
ครับ
ดึกขนาดนี้แล้วทำไมไม่กลับอีกเนี่ย
ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหลตอง
คุณ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอะเที่ยงคืนกว่าแล้วนะทำไมคุณยังไม่กลับบ้านอีก นี่คุณบอกฉันมาหน่อยได้ไหมตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณกินข้าวกับใครแล้วคุณอยู่ที่ร้านไหน
ผมก็มากินกับเพื่อนเนี่ยแหละ เพื่อนกลุ่มนี้คุณไม่ได้รู้จักหรอก แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้กลับบ้านนะคุณไม่ต้องรอแล้ว
แต่ว่า วันเนี้ย ตอนที่ฉันไปกินข้าวกับเพื่อนมา คือฉันเผลอดื่มไปนิดหน่อยอะแล้วฉันก็รู้สึกมึนๆหัวปวดๆหัวยังไงก็ไม่รู้อะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะคุณ
ถ้าคุณปวดหัวมากเนี่ย คุณลองไปดูในตู้ยานะน่าจะมียาแก้เมาอยู่ แล้วคุณก็ไปกินยาซะ พอคุณกินยาเสร็จเนี่ยคุณรีบไปนอนนะนี่มันดึกมากแล้วตอง
นี่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ วันนี้วันครบรอบวันแต่งงานของเรานะ คุณไม่คิดจะกลับมากินข้าวกับฉันบ้างเลยเหรอ ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังไม่กลับบ้านหมายความว่ายังไงอะ
ตอง นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ คุณอย่าเพิ่งมาบ่นผมได้ไหมอะ แล้วคุณก็เลิกเสียงดังใส่ผมได้แล้ว ดึกมากแล้วนะตองคุณไปนอนเถอะ
ฉันไม่ได้อยากจะมานั่งเถียงกับคุณนะแต่ฉันว่าพักเนี้ยคุณแปลกไปมากเลยอะนี่คุณไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันเคยรู้จักเลยอะ คุณไม่ได้เห็นฉันมีค่าในสายตาของคุณแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนนะ ที่ตอนที่ฉันเมาฉันจำอะไรไม่ได้คุณก็พยายามทำทุกอย่างให้ฉันต้มน้ำขิงให้ฉันดูแลฉัน ตอนที่ฉันไม่สบายเนี่ยคุณก็ดูแลฉันตลอดไม่เคยห่างเลย แล้ววันนี้ฉันบอกว่าฉันฉันรู้สึกไม่ดีฉันรู้สึกจะไม่สบายอ่ะคุณก็ไม่คิดจะมาดูแลฉันมาสนใจฉันบ้างเลยเหรอ
ตอง ก็สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันคือสิ่งที่คุณชอบไม่ใช่หรอ คุณรู้ป่ะ ผมเหนื่อยมากนะ ที่ผมกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ผมต้องมาดูแลพ่อแม่คุณ ต้องมาดูแลลูก แล้วบางครั้งเนี่ยผมต้องมาดูแลคุณอีก แต่ในฐานะภรรยาตอง คุณไม่เคยกลับบ้านเลย คุณออกไปดื่มกับเพื่อนทุกวันน่ะ กลับบ้านบางทีก็ดึกมาก ผมโทรไปคุณก็ไม่เคยรับเลยอะตอง คุณรู้ไหม การแต่งงานน่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะตอง แต่ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว ต่อจากนี้ไปเนี่ย คุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลยนะตอง คุณอยากได้อิสระไม่ใช่หรอ ตอนนี้ผมก็ให้อิสระคุณแล้วไงตอง คุณอยากทำอะไรคุณทำเลย เราสองคนเนี่ย ก็เป็นแค่พ่อแม่ของลูก คุณเป็นแม่ผมเป็นพ่อ แต่ว่าเราสองคนเนี่ย ไม่ใช่สามีภรรยากันอีกต่อไปแล้ว ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็ทางใครทางมันไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก
คุณอย่าพูดแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ฉันรู้แล้วว่าฉันผิดจริงๆ
มันไม่ใช่คุณผิดคนเดียวหรอกตอง ผมเองก็ผิด ที่ผมเชื่อว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เลยอะตอง
โถคุณเชื่อฉันเถอะนะ คือต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นแบบเดิมอีกแล้วนะฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ นะฉันสัญญาเลยแล้วไอ้อิสระอะไรเนี่ยฉันไม่ต้องการแล้วนะฉันต้องการแค่คุณนะ
พอเดี๋ยวตอง ตอนนี้ ความรู้สึกของผมอะ มันค่อยๆหมดไปแล้วอะ ผมไม่ได้อยากอยู่กับคุณแล้วอะตอง และผมหวังนะ หวังว่าคุณจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้
คุณ คุณช่วยเห็นแก่ลูกเถอะนะ ฉันขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็ได้ ฉันสัญญาถือว่าฉันขอร้องเถอะนะ
ตอง ผมให้โอกาสคุณมากี่ครั้งแล้วอะ แต่คุณไม่เคยเห็นโอกาสเหล่านั้นเลยอะ คุณก็ทำเหมือนเดิม จนตอนนี้ ความรักที่ผมมีให้คุณเนี่ย มันค่อยๆหมดไป จนมาถึงวันนี้ตอง วันที่ความรักของผมมันไม่ได้มีให้คุณแล้วอะ
คุณ ฉันรู้แล้ว ทุกอย่างมันก็เป็นความผิดของฉันคนเดียวอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้นะ ฉันสัญญาเลยว่าต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าฉันเลิกงานเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะรีบกลับบ้านมาหาคุณกับลูกเลยนะฉันจะไม่ไปเที่ยวไม่ไปดื่มอะไรกับใครอีกแล้วนะ
ตอง มันไม่มีประโยชน์แล้วอะ ผมเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วนะ ผมเก็บใบหย่าเนี่ยไว้ในลิ้นชัก คุณก็ลองไปดูนะแล้วคุณก็เซ็นให้ผม เดี๋ยวไว้เราหาวันว่างๆเนี่ย เราไปที่เขตกัน
ไม่อะ ไม่หย่านะ ฉันไม่ยอมหย่านะ
พอเดี๋ยวตอง ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงเนี่ย ผมก็ไม่เปลี่ยนใจแล้ว คุณรู้ไหม การแต่งงานเนี่ย มันคือการใช้ชีวิตเรียบง่ายไปด้วยกัน ถ้าตัดสินใจจะสร้างครอบครัวตอง เราสองคนต้องมีความรับผิดชอบ เราต้องไม่เปรียบเทียบไม่บ่นไม่ทรยศกันอะตอง ความรักของเราเนี่ย ถึงจะไปได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็มีความสุขอะ
เดี๋ยวก่อนทีมทีม
ภรรยาที่ละเลยสามีและครอบครัว ไม่ได้เสียแค่คนรัก แต่เสียทั้งชีวิตร่วมกัน